เอาละครับผม วันนี้อยู่อยู่กับเกมโรบล็อกแบบ บล็อกฟรุตนะฮะ อ่า วันนี้ก็จะ
พ่อดูขายอาหารทะเลนะ
มาอันนั้นนะฮะ
โอ้กุ้งตัวละพันสองพัน
วันนี้เราก็จะมา ฟาร์มค่า mastery ผลโมจิโมจิของเรานะ
หอยแครง
ผลโมจิก็เป็นของคาตาคุรินะฮะ ชาลอตคาตาคุริ คาตาคุริ อืม จะไปดูก่อนว่าบอสเกิดหรือเปล่า ผมจะได้ไปไล่ตบบอสฮะ ไล่ตบบอส จะโทรไม่เกิด โอ้โห งั้นฟาร์มค่า mastery ก่อนนะฮะ ค่า mastery ผมตอนนี้ก็ อืม หนึ่งร้อยสามสิบฮะ จะเปิดฮาคิสังเกตแล้วตายแป๊บ มันจะได้ตีผมไม่เข้าแบบอัตโนมัติเลยนะ มันผลสายโลเกียทั่วไปนะฮะ จุ๊บ ตูม ตูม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  นี่ไง เออจับทุ่มฮะ จับทุ่มเลย เดี๋ยวรวมเลย แสงสว่างเต็มจอ ลากไปตบ โอ้โหตีแรงซะด้วยผมโมจิ อืม จับ ทุ่มแตก แล้วรอท่าหนึ่งก่อนนะฮะท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งชื่อว่าไฟโดนะไฟโดหรือเฟรนเฟรนโดไม่รู้นะ จุ๊บ อืม อืม โอ้ตีเข้าทีละพันนะทีละพัน จับทุ่ม ไปไหน นอนกองจมกองขี้ลงแล้วนะอืม ตูมโอ้ อืม อืมจับ เลือดแดงเลยฮะพี่น้อง อืม นี่เนี่ย พุ่งชนแตกเออมีคนมีคน มีคนเอาเปิดฮาคิสังเกตทำไมยัง มันจะได้หลบ เราจะมา last shot เขากัน อืมถึง combat ด้วย โอ้โอ้โอ้ วาโดวาโด วาโดวาโดชิมอนจิ อุ้ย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 มันใช้กรงเล็บ มันนอนมันนอนนอนอยู่ตอนนี้มันก็นอนโอ้โอ้จับ จับผิดตัวด้วยโอ้ตาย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  ตายแล้วตายแล้วโอ้โห เออเขาทำลายอันนั้นผมหมดเลยฮะ ผมนูบมันนูบจริงๆ โอ้ยจับผิดอีก อ้าวจับผิดโอ้ อ่ะ ตูมไม่โดน เออเออคือ เปิดฮาคิ ถูกป่ะ เริญพรญาติโยงเลย ไม่นะ เราจะโดนฆ่าอย่างน่าสงสาร เออ ขอความครั้งสุดท้ายแล้วได้ไหมพี่บ่าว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  จับ อืม หนี ปุ๊บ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  อืม โดน เอาโดนโดนโดน โดนแล้ว ตึง เอ้ย แต่มันไล่ฆ่าผมผมตรงเกาะนี้คนตึงเลยอะ โดนโดนอีกแล้ว จับมานี่เออแตก <laughs> เรียบร้อย โดนจับมาเชือด รีบวิ่ง อ่ะเฮือ เสียค่าหัวเลยทันทีอะ ถึงกับเสียค่าหัวกันเลยทีเดียว จุ๊บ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  อืม อืมจับ อะไรเลยพี่บ้าว นี่ เอาตกทะเลไปซะงั้น โอ้ my god ซึบ จับ ถูกเอาออกไม่ถูก ไม่ทุ่มจะตก เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยว จ่าย โอเค งั้นถ้าฟาร์มห้องนี้เสร็จผมก็จะจบคลิปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู คนปีศาจก่อนไหมเดี๋ยว งั้นฟาร์มให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะฮะ กดถึงละ อืมมา อ่ะ เอา อืม อู้รอติด แตกไหมเนี่ยจะแตกไหม โดนลากไปกินแล้ว เอ้ย อีกสองตัวครับท่านผู้ชม อีกสองตัวอีกสองตัวฮะอีกสองตัว แตกไปหนึ่ง รอลาดเขานะรอลาดรอลาด รอลาด มันนี่ เครื่องเอา เดี๋ยวเครื่องไม่ได้วัดเถอะ เครื่องไม่ได้เดี๋ยว ทำไมเครื่องไม่ได้เนี่ย เออผมมาฟาร์ม ตูม จับ ทุบไม่ตายซะด้วยด้านบนด้วย แหละ นี่ฮะ ผมพาไปดู ว่าผลอะไรขายบ้าง เพิ่งซื้อมาตอนเจ็ดโมงเลยฮะอุ้ยตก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  นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตัดไปตอนที่ถึงแล้ว เอาละฮะตอนนี้ก็มาอยู่หน้าของคนขายผลปีศาจแล้วฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีกห้าห้านาทีจะผลปีศาจจะรีสต็อกนะฮะ ก็มีผลบอมผลมีดผลไฟฮะ ผลแสง แมกมา ลุ้นฮะลุ้นลุ้น โมจิฮะอ่า ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ โมจิ เก็บตังค์สี่ล้าน เพื่อ ผมรอผลนี้มานานมากเลยฮะ กว่าผลนี้จะขายฮะ นานมาก เอาฮะสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่าอย่าลืมพลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ